สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบสาม ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่หรือว่าสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะ เป็นโฉมไม่ได้เชนตัวท็อปด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ได้เป็นรถสีดำสวยๆนะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้เลยนะคะ สองกไก่รจุฬาห้าสามศูนย์หก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ ได้เป็นรถสีดำสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของยางได้เป็นยางปียี่สิบสองด้วยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ โทรเข้ามาหาณัฐได้เลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาพร้อมเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถปี สิบสาม ไมล์แสนสี่ถือว่าน้อยมากๆนะ การใช้งานเนี่ยน้อยเลยนะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ เครื่องเล่นเสียงรถคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ ได้เป็น Air Auto นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็น Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ เบาะสวยๆแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะ รถที่เราไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเดี๋ยวขอไปปลดเซ็นทรัลล็อกแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้น่าจะล็อกอยู่นะคะ ลูกค้า อ่ะ มา มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังลูกค้า ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆกันเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าคานนะคะ เดิมนะนี่จุดเม็ดอาร์ตตรงขอบยางประตูนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าดึงดูได้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นโฉมหน้าใหม่นะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะของ VIOS นะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้นะคะ นี่ได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีดำนะสีเงาเงาเลยนะคะ ลูกค้าสีเดิมแท้โรงงานนะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ไฟเบรกนะคะ ติดสปอยเลอร์น้อยๆตรงนี้ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะเขามีถาดท้ายแถมมาให้ด้วยนะคะ คานด้านหลังนะเดิมๆนะคะ ลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ มาดูกัน บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรดให้ทุกคันเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรง บอดี้ด้านหลังก็กลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ค่างวดเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆเท่านั้นเองนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ลูกค้าใครสนใจโทรมาหาณัฐได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้า เตรียมเอกสารรอเนาะเราให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่แล้วก็ ส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านด้วยนะคะบอดี้กว้างๆภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าแผ่นเพจของรถนะ เดี๋ยวพาดูแผ่นเพจของรถ มีติดอยู่นะนี่แผ่นเพจด้านข้างตัวรถนะคะ ติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ เราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ กระจกเดิมนะคะ ลูกค้าสวยๆนะคันนี้นะ ใครสนใจโทรมาหาณัฐได้นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้นะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ณัฐสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะสำหรับภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องไม่มีสั่นนะลูกค้าสภาพโอเคเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงมีติดอยู่นะคะ สภาพสวยเลยคันนี้รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคันนี้นะ กับรถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้าจี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ